สวัสดีครับวันนี้พูดถึงเรื่องการพัฒนาโรงเรียน หัวข้อการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน เทคโนโลยีมีความสำคัญอย่างมากในการเรียนการสอนในปัจจุบัน เพราะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพของการศึกษา เช่น วิดีโอการสอน แพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ สื่อมัลติมีเดีย วิดีโอ แอนิเมชัน และเกมการศึกษา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการ ศึกษาเรียนรู้ งานวิจัยนี้มุ่งศึกษา ว่าการใช้เทคโนโลยีนี้มีผลต่อคะแนนสอบของ นักเรียนมากน้อยเพียงใด โดยเปรียบเทียบคะแนนสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ต่อไป เราจะพาไปดูการสอบและตารางคะแนนสอบก่อนเรียนและหลังเรียน แล้วเราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลด้วยค่าเฉลี่ยและ ส่วนต่างๆของคะแนน ค่าเฉลี่ยคะแนนก่อนใช้เทคโนโลยีเท่ากับ 56.6 ค่าเฉลี่ยคะแนนหลังใช้เทคโนโลยีเท่ากับ 77.1 ส่วนต่างๆเฉลี่ย ของคะแนนที่เพิ่มขึ้นเท่ากับบวก 20.5 คะแนน สรุปผล การศึกษา หลังใช้เทคโนโลยี คะแนนสอบของนักเรียนเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย 20.5 คะแนน เทคโนโลยีช่วยให้การเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สรุปผล จากการศึกษาพบว่านักเรียนที่ใช้เทคโนโลยีโดย มี ผล จากการศึกษาพบว่านักเรียนที่ใช้โดย จากการศึกษาพบว่า นักเรียน โดยใช้เทคโนโลยีมีผลทางการเรียนรู้สูงกว่า การเรียนแบบดั้งเดิม โดยเห็นได้จาก การเพิ่มขึ้นของคะแนนสอบ และหลังสอบควรใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ ใช้ในห้องเรียน เช่น การสื่อสารการสอน
มันต้องทำไงให้ได้ให้มันพูดกัน
จากการศึกษาพบว่า นักเรียนที่ใช้ <laughs> จากการศึกษาพบว่านักเรียนที่ใช้เทคโนโลยีมีผลทางการเรียนรู้สูงกว่า การเรียนแบบดั้งเดิม โดยเห็นได้จากการเพิ่มขึ้นของคะแนนสอบหลังเรียน ควรนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในห้องเรียน เช่น การสื่อการสอน ดิจิทัล แพลตฟอร์มการเรียนรู้แบบโต้ตอบ ส่งเสริมการเรียนรู้แบบผสมผสาน โดยรวมเทคโนโลยีเข้ากับ การสอนแบบดั้งเดิม สนับสนุนการใช้ AI และระบบวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับรูปแบบการสอนให้เหมาะสม กับนักเรียนแต่ละคนและ การ ศึกษาแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ในการเรียนรู้อย่างสำคัญหากนำมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม จะสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษา และผล สัมภาษณ์ทางการ เรียนของนักเรียนได้อย่างเช่น สนับสนุนการใช้ <laughs> AI และระบบวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับรูปแบบการสอน ให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคน และการศึกษาแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ อย่างสำคัญหากนำมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมจะสามารถพัฒนาคุณภาพ การศึกษาและผล สัมภาษณ์ ทางการเรียน อย่างไรก็ตามควรมีการวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลกระทบระยะยาวของเทคโนโลยีในการเรียนรู้ รวมถึงแนวทางที่เหมาะสมการ บูรณาการเทคโนโลยีให้ สอดคล้องกับการ หลักสูตรและ ความต้องการของผู้เรียน พวกเราขอจบ การพรีเซนต์เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ